ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะสะดวกย้ายไปเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเขายังไม่มาไล่เราอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อนี่จ๊ะ
แต่ฉันน่ะชักจะหมดความอดทนแล้วนะคะครูพวกมันกวนฉันทุกวัน จุดประทัดไล่ฉันบ้างมีหนามซ้ำหลอกผีฉันอีกลักเสื้อผ้าฉันบ้างฉันน่ะจะบ้าตายอยู่แล้วนะคะ
อ้าวแล้วทำไมน้าไม่แจ้งตำรวจล่ะจ๊ะ
โธ่ครูกว่าตำรวจจะมาพวกมันก็ไปกันหมดแล้วล่ะค่ะ
ก็ย้ายไปเลยสิ เขาให้เงินแล้วนี่นะ จะทนอยู่ไปทำไม ยังไงยังไงพวกเราก็สู้พวกนายทุนไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหม
ก็เพราะเรายอมมันอย่างเงี้ยสิเพราะมันถึงได้มากดขี่ข่มเหงเราได้อะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้อง
ครู
ร้านนี้ค่ะพี่เขียวค่ะ
ไหนไหน
ร้านนี้ค่ะ
โอ้ หรูไปหรือเปล่า
โถเข้ามาเถอะค่ะสวัสดีจ้า พี่เขียวคะ เสื้อตัวนี้สวยนะคะ
เฮ้ย
ไหนดูซิ
อุ้ยเออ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 
พี่เขียวใส่แล้วต้องหล่อแน่ๆเลยนะคะเนี่ย
อืมพี่รออยู่แล้วแหมแสนก็
น่าเดี๋ยวแสนซื้อให้นะคะ
อืม อุ้ยไม่เอาอะอย่าเลยแสน
เอาตัวนี้จ้ะ
แสน เปลืองอะ
พี่เขียวคะ
ฮะ
เย็นนี้ใส่เสื้อตัวนี้ให้แสนนะคะ
ใส่ทำไมอะ
เธอหน้า เดี๋ยวนะคะ แหมกระเป๋าแกะยากจังนะคะ ค่ะค่ะแสนพูดค่ะ อ๋อค่ะคุณชาย เหรอคะ ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ พี่เขียวคะ
อืม
แสนต้องไปอีกแล้วล่ะค่ะ งานด่วนนะคะคือคุณชายเขารีบให้ไปวัดตัวค่ะตัดเสื้อเดี๋ยวจะไม่ทันงานพี่เขียวอย่าโกรธแสนนะคะ
อืมพี่เคยขอแทนเหรอ
อืม
ไม่มีอยู่แล้ว
แสนไปแป๊บเดียวจริงๆค่ะเดี๋ยวก็มาแล้วนะคะ การเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เขียวรอรับเสื้อด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะคะแสนไปแป๊บเดียวแล้วก็รออยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวมานะคะ
อืม
แสนไปแป๊บเดียวนะคะ รออยู่ที่นี่อย่าไปไหนอย่าไปไหนนะคะ
ห้องนอนจ๋อมเนี่ย ไม่ต้องขนาดใหญ่มากนะคะเอาแค่เล็กๆก็พอ สักหกคูณหก เอ๊ะ หกคูณหกนี่มันแค่ไหนนะ แต่ห้องครัวเนี่ยจ๋อมก็ขอใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อที่ทุกส่วนของบ้านเนี่ยก็จะต้องใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ไม่ควรจะไปสิ้นเปลืองเรื่องการตกแต่งบ้านเพราะว่าไม่จำเป็น ซีเรียสไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง อ๋อ คุณเขียวคะ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยนะคะ จ๋อมขอแบบกลมๆนะ เพราะว่าจ๋อมเนี่ยชอบห้องนอนแบบกลมๆ คุณเขียว แปลกใจเหรอคะ
แสนจ๋า ที่แสนจะให้พี่รออีกนานสักแค่ไหน
พี่จอมก็ทำอะไรอยู่ในห้องอะคะคุณแม่ ทั้งวันเลยอะค่ะ
นั่นน่ะสิจ๊ะ คงจะมัวคล่ำเคร่งอยู่กับบ้านหลังใหม่มั้ง ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว
เห็นพี่จอมเขาบอกจ่ายว่าเขานัดพี่เขียวเย็นนี้นี่คะ
นั่นเหรอจ๊ะ ก็ทำไมนะถึงไม่พูดกับคุณปูให้เขาช่วยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็ไม่รู้ ดื้อสิจริงเชียวลูกคนเนี้ย
ก็ดื้อเหมือนคุณแม่แหละค่ะ
เออ คุณเขียวยังไม่มาเหรอคะแม่
ยังไม่เห็นมานี่จ๊ะลูก
มาสายตามเคย อืม อืม เออ คุณเขียวคะ คือ จำไม่ทราบว่าเออ เรื่องค่าใช้จ่ายอะคุณเขียวคิดยังไงอะคะ เออ ก็คือ จอมไม่ค่อยมีเงินนะคะ ว้าย จะบอกเขายังไงดีนะ อืม
อ๋อสวย สวยมาก จ้าจ้าสวยสวย สวย อ๋อ สวยมาก
ทำไมยังไม่มา เฮ้ยคุณเขียวนี่ ไอ้เขียว
แสนจ๋า มาสักทีสิโว้ย
มาแล้วค่ะ
เฮ้ยโถ่เอ้ย เล่นงี้อีกแล้วอ่ะ
รอนานไหมคะ
ไม่น่าถามเลยแหมรอนานไหมคะรอนานไหมคะ
แสนขอโทษนะคะ โอ้โหพี่เขียวคะ ไหนดูดิคะ
ทำไมคะ
โอ้โห หล่อจริงๆเลยนะคะเนี่ย
แหมนี่นี่นี่รออะไรกันพี่ว่ายังไงนะไอ้ชุดนี้มันก็ไม่เข้ากับพี่นะ
ทำไมจะไม่เข้าคะนี่แหละค่ะอย่างเงี้ยแหละค่ะเขาเรียกว่าหล่อนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ
เงาะโรงเรียนน่ะดิ
ไปอะค่ะ ไปนะคะ
ไปไหน
ก็เดี๋ยวสายจะพาไปเลี้ยงขอโทษไงคะ
ที่ไหนอ่ะ
เธอหน้าเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ นะคะไปเร็วๆสิคะ
สีมันยังไงไม่รู้มัน
อู้อย่างเงี้ยแหละค่ะหล่อออกจะหล่อเลิศค่ะ
เด๋อๆอ่ะมัน มันเดิน เวอร์เวอร์ไงไม่รู้เป็นแปลนๆอ่ะ
เหวออะไรหรอคะ
ไม่รู้
จอมจอม มาแล้วลูก
ให้จอม
คุณปู
ทำไมเหรอครับทำหน้าตื่นเชียว
เปล่าแล้วค่ะ
เชิญนั่งก่อนสิคะคุณปู
ขอบคุณครับ
จอมนะลูก หาน้ำมาให้คุณปูสิจ๊ะ
ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ไป
พี่ไม่ลงอ่ะ
อืม ลงไปหน่อยนะคะ
นี่แสน มาทำไมอ่ะ
ก็ เอ่อ วันนี้วันเกิดคุณพ่อค่ะ
นี่แสนอย่าให้พี่ลงไปเลยนะ
ลงไปหน่อย ลงไปไปเกียรติให้คุณพ่อนะคะ
<laughs> เป็นเกียรติเหรอ นี่แสนคนอย่างพี่เอาอะไรไปเกียรติเขาฮะ
คือ แสนอยากให้คุณพ่อเจอกับพี่อะค่ะ
แสนก็รู้นี่ฮะ
แสนรู้ค่ะแสนรู้ว่าพี่เขียวว่าอึดอัด แต่พี่เขียวคะวันนี้แสนขอนะคะ ลงไปหน่อยนะคะ นะคะ เพื่อแสนนะคะ นะคะ
ก็ได้ก็ได้ ไป
ไปค่ะ ทางนี้ค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
เออเออเออคุณคะ นี่นี่มันไม่ใช่เพลงวันเกิดคุณนะคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นะ
อืม
ก็จัดสองงานพร้อมๆกันเลย ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่ทำไมล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
And a happy birthday to me. <laughs> เอาอีกเพลงลูก เอาอีกเพลงแล้วก็ปู่อีกเพลงหนึ่ง Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in the one horse open sleigh. Hey, jingle bell,
เออคุณขาคุณ
อะไรกัน
เออคือร้องเพลง Happy Birthday ดีกว่านะคะ นะคะ
ลูกจริงเอาเอาลูกนะ Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบใจ
เออเออคุณคะ
ฮะ
เป่าเค้กสิคะ
ทำไมคุณต้องบอกผมทุกอย่างอะ
เออ นั่นน่ะสิคะ
ก็ได้ Too high is a one horse open sleigh. Hey, jingle bell, jing
เออเออ เออคุณคุณขาคุณ
อะไรกัน
เออคือร้องเพลง Happy Birthday ดีกว่านะคะ
อืม
นะคะ
ยุ่งจริงเอาเอาลูกนะ Happy birthday to me
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to me
Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, Happy
Happy birthday
birthday
to
to you.
me.
อืม
ขอบใจ
เออเออคุณคะ
อะ
เป่าเค้กสิคะ
แล้วทำไมคุณต้องบอกผมทุกอย่างอะ
เออ นั่นน่ะสิคะ
ก็ได้
มาช้าอีกตามเคยนะลูกแสน
<laughs> ก็แสนติดธุระค่ะ
อืมธุระอะไรกันธุรงธุระไม่เห็นสำคัญตรงไหนเลย
อืม
เชิญคุณพี่เป่าเค้กเถอะค่ะ
พออีกแล้ว วันเกิดพ่อ ไม่มีใครสนใจ
อ้าวแล้วพี่แสนใจยังไม่กลับจากทัวร์ยุโรปเหรอคะ
ยังอย่ะ
อ่า อืม
อ่ะ เชิญทุกคนที่ห้องอาหาร เชิญคุณเขี้ยว
เป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่าจอม
อืมไม่ได้เป็นไรหรอกค่ะ
จ๋อมเนี่ยเขาใจร้อนเรื่องบ้านนะคะ
คุณแม่ช่วยพูดจริงสิครับผมว่ายอมแพ้แล้ว
เออ ไม่ดีหรอกนะคะ จะรบกวนคุณปูด้วย
โธ่คุณแม่ครับ เรื่องบ้านหลังสองหลังไม่เห็นจะรบกวนผมตรงไหนเลยครับ
จ๋อมน่ะเขาเหมือนคุณพ่อค่ะ หัวดื้อ
ไหนเมื่อกี้คุณแม่บอกเหมือนคุณแม่ไงล่ะคะ
จ๋าย
<laughs> จ๋ายไหนจะเรียนจิตรกรรมศิลปากรใช่ไหม
ค่ะ
เรียนให้ดีๆนะแล้วพี่จะส่งไปเรียนต่อเมืองนอก ถ้าเอ็นไม่ติดก็ไม่เป็นไรหรอกพี่จะส่งไปเลย
ชัยโย
ฉายนี่ คุณปูก็อย่าไปตามใจจ๋ายมากนะคะเดี๋ยวก็ขี้เกียจกันพอดีอ่ะ นี่แล้วถ้าจะไปเรียนต่อเมืองนอกอะนะก็ต้องไปด้วยทุนเล่าเรียนหลวง
เหมือนพี่ใช่ไหมล่ะ
นั่นอะไรกันน่ะ ฮะเขามาทำอะไรกัน
เขาคงจะมาทำข่าวเรื่องไล่ที่อะค่ะ
อ๋อ
ผมขอตัวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนะครับ
เชิญค่ะ
แปลกดีนะคะคุณพ่อทำไมคุณพ่อถึงเป่าเค้กก่อนทานอาหารล่ะคะ
ก็ฉันแปลกกันสิ ฉันถึงได้รวยไงล่ะ
<laughs> อ่า คือว่าตอนนี้นะคะพี่เขียวเขากำลังยุ่งๆอะค่ะคุณพ่อก็เลยไม่มีเวลามากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
งานกำลังยุ่งเลยค่ะช่วงนี้
อืม คุณเขียวมีงานทำกับเขาด้วยเหรอคะ
ผม ครับครับ ออกออกแบบบ้านอยู่ครับ
ค่ะออกแบบบ้านค่ะ
อืม
เอ่อเป็นบ้านของคหบดีแถวปากใต้อะค่ะคุณแม่
อืม ราคากี่ล้านล่ะ
อ่าก็ประมาณสักอืมสิบกว่าล้านนะคะคุณแม่
เออ
ใช่ไหม
ครับครับสิบสิบกว่าล้านครับ
อือฮึ
เออเป็น คฤหาสน์ ดาวดึงส์ฮะ
ใช่ค่ะชื่อคฤหาสน์ดาวดึงค่ะ
ชื่อแปลกพิกล
ฉันก็ว่าแปลก แปลกกว่าฉันอีก ดาวดึง
พี่เขียวคุยอะไรกับคุณพ่อบ้างสิคะ คุยได้เลยค่ะ คุยได้ค่ะ
นี่ ทำไมถึงทำอย่างนี้ฮะชาลี จัดการทำโทษชาลีเดี๋ยวนี้นะ
พอพอ ช่างเถอะนะ เด็กมันคงเห็นแปลก ฉันไม่ได้พาไปเที่ยวสวนสัตว์ตั้งนานแล้วนี่ ฉันพูดขำไหม <laughs> ลึกไปหน่อย
ล้อพี่เล่นนะคะ
ทำไมคุณปูชนีเข้าห้องน้ำนานจังเลยล่ะคะ
จ่าย
เขาไปกันหมดแล้วค่ะ
คุณปูกลัวนักข่าวทำไมล่ะคะ
เออ <laughs> คือ คือผมขี้เกียจตอบคำถามอะครับมันน่ารำคาญอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองผมเบื่อ
ถ้างั้นคุณปูก็ให้คุณพ่อของคุณปูลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีสิคะ คุณปูจะได้ไม่ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับการเมืองอะ
อ่า จอมครับงั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ <laughs> ผมลาแล้วครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
พี่ไปแล้วจ้า
แม่ไปส่งคุณปูสิลูก
ตกลง จอมจะไม่ยอมให้ผมช่วยเรื่องบ้านแน่นะ
ค่ะ
แล้วถ้าผมแอบช่วยโดยไม่ให้ใครรู้ล่ะ
เหมือนที่คุณแอบนักข่าวไม่ให้ใครรู้ใช่ไหมคะว่าแอบมาบ้านจอมที่อยู่ในสลัม
โธ่อะไรกันน่ะอย่าคิดมากสิจ๊ะ
อย่าช่วยจอมเลยดีกว่าค่ะ ถ้าจอมรู้จอมก็คงไม่สบายใจ
ผมไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆอะ แต่ถึงยังไงนะ ผมก็ยังรักคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่กลับแล้วแสน
ค่ะ เอ่อ คือแสนอยากให้พี่ได้รู้จักกับ คือได้
เฮ้ย พี่เข้าใจฮะ แสนน่ะพยายามแล้วแต่ว่า พี่เออ
ก็พี่เขียวก็พยายามบ้างสิคะ
อืม พี่จะพยายามนะ
ค่ะ
ไปละ
บ๊ายบายค่ะ
อืม
เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยไอ้เขียวเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตายแล้ว นัดคุณจ่อมไว้ตอนเย็นนี่หว่า เฮ้ยนี่ ต้องกลับไปเอาแบบอีกโอ๊ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยนั่นใครวะน่ะ เฮ้ย พวกเจ้าของที่เปล่าวะน่ะ
เฮ้ยเออเออ
สงสัยพวกมันจะมาเผาที่ว่ะเฮ้ยพวกเราจับมันเว้ย
เออเปล่าพี่เปล่าพี่ผมผมผมเปล่าพี่พี่พี่เฮ้ยเฮ้ย ไหวไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ พี่
แก่
พี่ไปโดนตี